คุณอาจจะสงสัยว่าขยะพวกนี้มันคืออะไรวะ แต่เดี๋ยวก็คงรู้เองแหละ สวัสดีครับ ผมชื่อเบส
เป็นต่อนี้
คนที่นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
เบส ทำไมฉี่แล้วไม่ยกฝาขึ้นวะ เบส ช่วยกันเก็บห้องบ้างดิวะ
เออได้เว้ยเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน เจ๋งว่ะ เฮ้ยเธอ เดี๋ยวคืนนี้เราไปกินเบียร์กับเพื่อนนะ
ไหนว่าเราสัญญากันไว้แล้วไง
สัญญาอะไรอ่ะ
ก็เราสัญญากันไว้ว่าคืนนี้เราจะไปกินข้าวด้วยกันนะเบส วันนี้วันครบรอบแล้วนะเว้ย เบสจำไม่ได้หรอ
เออ ก็ค่อยเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ไง
เฮ้ย แล้วเราอะเบส เราไม่สำคัญเลยเหรอวะ
เราบอกเพื่อนไปแล้วจะให้เราทำไงอ่ะ ก็ต้องไปหาเพื่อนไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ย
ทำไงหรอ เออ ก็เลิกกันไปเลยดิ เราไม่โคตรเหนื่อยกับแกเลยวะเบส
เออเราก็เหนื่อยเหมือนกันว่ะที่ต้องคอยฟังเธอบ่นทุกวันเนี่ย เออเลิกก็เลิก
ชน
ฉลองที่เพื่อนกูแม่งโสดสักทีเว้ยเหี้ย
แน่นอนแน่นอน
แม่งต่อจากนี้จะได้เจอแม่งบ่อยขึ้นสักทีว่ะเหี้ย
เออเหี้ยตั้งแต่แม่งมีเมียนะคุณนึกว่าแม่งแบบโดนทานอนดีดนิ้วหาย
โอ้โห พูดอย่างนี้กูขอคำหมามึงสักทีดีไหมเนี่ย
พวกมึงแม่งตอนนี้มึงโอเคเหรอวะ
โอเค โอเคมาก ไม่เศร้าเลยเนี่ย สบายสบาย
ลองดูดีกัน
แน่ใจนะ
อยากเล่นจริงจริง
เขาทิ้งกูไปอีกเลยแก
ไม่เป็นไรนะมึง ไปไปแดกเบียร์ไปอะเอาเบียร์กูไปแดก
โอ้ยไอ้แกเขาก็ทิ้งกูอีกแล้วเนี่ยเหมือนเดิมเลย
เฮียเดี๋ยวไม่เลยเดี๋ยวเดือนหน้ามึงก็เจอคนใหม่เชื่อกู เอาไป
กินเบียร์อีกแล้ว เอา นั่นมันเมื่อก่อน ก่อนที่กูจะรู้จักวิถี rockstar เว้ย ตอนเนี้ย กูไม่เหมือนเดิมแล้วเพื่อน
อ๋อ คือมึงเบียวขึ้นว่างั้น
ไม่ใช่ แบบว่าไม่เศร้าแล้ว
อ๋อ เออ มึงโอเคก็ดีเลยเฮีย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
<laughs> เฮ้ยเอาดิ เอาดิ ยิงดิวะ โอ้ ฮะ โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหกูลังบวกเลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไปไปไปเพื่อนไป เออ โอ้ย เฮ้ยเร็ว
ไม่รอกูลากงอกเลยล่ะ
เล่นเกมอยู่เนี่ย
โอ้ยสัตว์ห้องอย่างรก
ห้อง rockstar ต้องเงี้ย แล้วกินเบียร์ทุ่มหนึ่งมันรีบมาเนี่ย
ก็กูอยู่ห้องแล้วกูเบื่อ แล้วนี่มึงเพิ่งเลิกกับแฟนอ่ะมึงไม่คิดจะเศร้าหน่อยเหรอวะ เชี่ย
กูจะบอกอะไรให้นะ rockstar เนี่ย เขาไม่เศร้ากันหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ย โคตรเบียว
เนี่ยมึงดูอย่างโอเอซิสดิเขาไม่มีเพลงเศร้าเกี่ยวกับผู้หญิงสักเพลงเลยนะเว้ยแล้วนี่มึงดูอย่างเจคเมเยอร์ดิตอนเลิกกับเทเลอร์สวิฟต์นี่ก็แต่งเพลง diss กันไปกันมาเลยแล้วนี่กูยังไม่พูดถึงจอห์นนิเซนนะตอนแม่งทะเลาะกับแฟนน่ะแม่ง
เออพอเลยเนิร์ดถ้ามึงไม่เศร้าจริงอ่ะมึงลองนี่4สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณ move on ได้แล้วเขียนโดยนิ้วกลวง
นิ้วกวงเชี่ยอะไรวะกู move on ได้แล้วไอ้สัตว์กูเนี่ย the best เว้ย
ข้อ1ไม่ทำพฤติกรรมเดิมๆเหมือนตอนที่ยังมีเขาอยู่
เช็คเลยงั้นมึงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกเว้ย
ข้อ2ดูรูปคู่แล้วไม่รู้สึกอะไร
เออเฉยๆว่ะไม่ระคายกูเลยเนี่ยขอหนักกว่านี้ มดกัดว่ะเนี่ยเอากูไม่ลงหรอกเช็ค
ข้อ3อยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่ไม่มีเธอ
ตุ๊กตาตอนวันครบรอบ1 เดือนทิ้ง นี่เสื้อที่แม่งซื้อให้ทิ้ง ตั๋วหนังเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกันทิ้ง แปรงฟันของแม่ง ทิ้ง ทิ้ง เย่ เกงในแม่งเก็บไปไม่หมด ทิ้ง
ข้อ4พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ นี่แหละมึงแอปหาคู่ Tinder
โอ้ โหน้องเกลน่ารักว่ะปัดขวาก่อน โอ้น้องปานทำไมหน้าเหมือนน้องเกลเมื่อกี้เลยวะขวาไว้ก่อนกันโอ้คนนี้ยังตู้ยังเด็ดขวา ขวาไง
เออกูเชื่อมึงแล้วไปออกไปซื้อของ
ไปหิวเบียร์เนี่ย
เธอ ตื่นเร็ว เธอตื่นเร็ว เธอ
โอ๊ยเตอเล่นเกมอยู่โอ้โห้
นอนได้แล ว
จะโอ๊ยจะตายแล้ว โอ๊ย
เลิกได้แล้วมันไม่ดี้
โอ อะไรเนี่ย
แหละ
ทีนี้คุณคงรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น rockstar เชี่ยอะไรวะ โคตรกระจอกเลย ถ้ารู้ว่าเธอสำคัญขนาดนี้แต่แรก เราคงจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้
ถ้าฉันไม่คิดที่จะครอบครองเธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันรุ่มร้อน ถ้าฉันไม่คิดที่จะรักตัวเธอฉันคงสวดมนต์แทนที่จะร้องก่อนนอน
คิดถึงเธอว่ะผิง
หากฉันได้หยุดคิดก่อน มันคงไม่เดือดร้อน
ทำไงเหรอ
หากฉันได้หยุดคิดก่อน
เอองั้นก็เลิกกันไปเลยดิ เราแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะเบส
ถ้าฉันไม่คิดว่าฉันเหลือแค่เธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันมองย้อน
คิดถึงตอนที่เธอปลุกตอนเช้า
ทุกเรื่องที่ฉันเคยได้ละเลยเธอกลับปรากฏตัวให้ได้มองเห็นตื่นนอน
คิดถึงตอนที่เราแปรงฟันด้วยกัน
สิ่งที่เคยทำเมื่อก่อน
คิดถึงตอนเธอห้ามไม่ให้เราสูบบุหรี่
เหตุการณ์เก่าๆมองซ้อน เรื่องจริงไม่ใช่ละคร
คิดถึงตอนไปทุกที่ด้วยกัน
ขอ
คิดถึงตอนฟังเพลงด้วยกัน
อธิษฐานเธอนั้นอยู่ตรงนี้ กลับมาดูแลฉันสักที ไม่มีประโยชน์หากแม้น้ำตาจะไหล
แล้วก็คิดถึง
พยายาม
โอ้เศร้าพอแล้วไอ้เหี้ย โหสัตว์ถ้ามึงคิดถึงเขานะมึงก็ทักไปหาเขา
โอ้ไม่ได้เขาบล็อกกูหมดทุกทางแล้ว
มึงก็ไปหาเขาสิ
ว่าเขาไม่กลับมาหากูหรอก
มึงอย่าเพิ่งถอดใจดิมึงนี่กูไปเจอนี้มานำเสนอ 4 วิธีที่ทำให้เขากลับมารักมึงอีกครั้งหนึ่งเขียนโดยนิ้วกลาง
ไอ้ เหี้ยนี่มันมีกี่นิ้วเนี่ยมันโลกคู่ขนานกันปะเนี่ย
มึงอย่ามึงต้องลอง
หรอ
ข้อหนึ่ง
ว่าไงวะ
เลิกนิสัยที่แย่
เฮ้ยไม่เอากูเลิกแล้ว ไม่เอา ไม่
ไป
กูไม่ไป
เดี๋ยว
ไป
ข้อ 2ทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ ข้อ 3ก่อนจะรักคนอื่นต้องเริ่มรักตัวเองก่อน
เชี่ยคือมันไม่ใช่ตัวกูเลยนะเว้ย ทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นด้วยวะ
แต่ถ้ามึงรักใครสักคนหนึ่งจริงๆอะมึงต้องยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาวะ
ตื่นมาตอนสายฉันแปรงฟันและเฝ้าดูว่าพวกเขาทำไรกัน อากาศมันร้อนเกินไปฉันนั้นไม่อยากจะลุกจากตรงนี้ที่ตรงนี้เคยมีเธอ ออกเดินทางสายรถก็ติดฉันได้แต่นั่งคิดว่าพวกเขาทำไรกัน ฝุ่นควันก็เยอะเกินไปฉันนั้นคิดอยากจะหนีจากตรงนี้ไปยังที่ที่มีเธอ ทุกวันดูว่างเปล่า ทุกวันฉันนั้นเปลี่ยนไม่มีเธอ
โห ซื้อดอกไม้มาง้อแฟนโคตรโรแมนติกเลยอ่ะ
โคตรจะเชย
กูว่ามึงพร้อมละ ข้อ 4 ขอคืนดีด้วยสิ่งที่เธอชอบให้เห็นว่าเราน่ะใส่ใจ
เอ้าเบส
เธอว่าคิดถึงเธอ ทุกวันดูว่างเปล่า
เขาคงไม่กลับมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะมึง แล้วนี่มึงจะเอาอะไรต่อวะ
บุหรี่มวนนี้ทำให้ผมพบความจริงอยู่2อย่าง 1. ความจริงที่ว่ายังไงผิงก็ไม่กลับมาแล้ว 2. เป็นความจริงที่ว่า กูแม่งดีขึ้นแล้วจริงๆว่ะ
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ
เอารองเท้า
ตื่นมาตอนสายฉันแปรงฟันและเฝ้าดูว่าพวกเขาทำไรกัน อากาศมันร้อนเกินไปฉันนั้นไม่อยากจะลุกจากตรงนี้ที่ตรงนี้เคยมีเธอ ออกเดินทางสายรถก็ติดฉันได้แต่นั่งคิดว่าพวกเขาทำไรกัน ฝุ่นควันก็เยอะเกินไปฉันนั้นคิดอยากจะหนีจากตรงนี้ไปยังที่ที่มีเธอ ทุกวันดูว่างเปล่า ทุกวันฉันน่าเบื่อเมื่อไม่มีเธอ